แปด ปีที่เปลี่ยนไปเรามาไกลกว่าที่คิด คำถามที่หลายครั้งเราอาจจะลืมไปแล้ว เคยมีคนพูดว่าคนไทยลืมง่าย แต่จริงๆแล้วหลายๆเรื่องเราไม่เคยลืม เพราะวันนี้ประเทศไทยก้าวผ่านอะไรมามากมายกว่าที่เราคิด ปัญหาใหญ่ๆที่ผ่านมาในช่วง แปด ปีทำให้เราลืมมองย้อนกลับไปข้างหลังว่าบ้านเมืองเราทำอะไรสำเร็จไปหลายต่อหลายเรื่อง เราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในวังวนแบบเดิม และเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรอย่างยั่งยืน
หลายๆประเทศมีการดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์มาใช้เพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศ ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือประเทศเกาหลีใต้ ที่เขาใช้ธุรกิจบันเทิง กุยทางสู่ตลาดโลก ซึ่งเป็นแผนของรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือสร้างเศรษฐกิจที่สำคัญ ทั้ง เคป๊อป ทั้งซีรีส์ นอกจากช่วยสร้างรายได้จากเพลงและภาพยนตร์แล้ว ยังส่งผลต่อวัฒนธรรม และดึงเอาการท่องเที่ยวเข้าประเทศ คิดเป็นมูลค่ามหาศาลในแต่ละปี สำหรับประเทศไทย รัฐบาลมีการประกาศนโยบายอย่างต่อเนื่อง ในการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ เนื่องจากประเทศไทยนั้นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปิน อาหาร ผ้าไทย มวยไทย หรือโขน ตลอดจนเทศกาลประเพณีต่างๆ ตัวอย่างอาหารไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ในฐานะที่ไทยเป็นหนึ่งในครัวโลก มีเมนูที่ติด ห้าสิบ อันดับอาหารโลก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ ซี เอ็น เอ็น โดยแกงมัสมั่นติดอันดับหนึ่ง และต้มยำกุ้งติดอันดับที่แปด มวยไทย ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ซึ่งได้รับการรับรองจากองค์กรกีฬาที่มีชื่อเสียง เช่น คณะกรรมการโอลิมปิกสากล และพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกา ได้รับรองมวยไทยเป็นกีฬาชนิดใหม่ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ล่าสุดก็ยังได้รับการบรรจุเป็นชนิดกีฬาในเวทีระดับสากล ยูโรเปียนเกม สองพันยี่สิบสาม สะท้อนถึงความนิยมของกีฬามวยไทย และเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามโครงการ ห้า เอฟ ของรัฐบาล ด้านของศิลปวัฒนธรรม รัฐบาลก็ทำออกมาได้ดี โดยการยกระดับความเป็นท้องถิ่นให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ไทยเป็นที่รู้จัก อย่างในการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง ได้มีการจัดแสดงโขน การแสดงบรรยากาศลอยกระทง รวมถึงการแสดงศิลปะชั้นสูงของไทยที่ทรงคุณค่า ไปสู่สายตาผู้นำเอเปก ผู้เข้าร่วมการประชุม และสื่อมวลชนจากต่างประเทศ ถือว่าเป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่นำเสนอความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก ผ่านช่องทางต่างๆ พร้อมพัฒนาต่อยอดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพของประเทศ สร้างชื่อเสียงและรายได้ให้ประเทศ รวมถึงสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยอย่างยั่งยืน แปด ปีที่เปลี่ยนไป เรามาไกลกว่าที่คิด